สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านนะครับมา ทำภายในกันนะครับพอดี คุณปู่ บี เก้า มา ที เก้า มาของผมนะครับ ที แปด ที เก้า นี่แหละนะครับก็เป็น toyota หัวจรวดหลังคาสูงคันสีขาวนั่นเองนะครับที่ว่าจะขายอยู่ สามแสน กว่าบาทนั่นเองนะครับก็ตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับชุดแพรขับสี่ผมก็เตรียมมาแล้วเกียร์ออโต้ผมก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าช่วงนี้รถมันยังขับได้อยู่ยังไม่ถึงเวลาทำนะครับก็คือยังไม่พร้อม จอดที่จะทำขับสี่นะครับก็เลยทำภายในมันซะก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำภายในเนี่ย ผมจะทำแบบไหนอะไรยังไงไปดูครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I
นี่นะครับผมก็ คันนี้นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นป้ายสีเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ สองศูนย์แปดเก้านะครับผบนะผบผบสั่งลุยนะครับ <laughs> ด้านหน้านะครับ ผมได้เอาเบาะเดิมไปหุ้มอยู่นะครับไปหุ้มเป็นกำมะหยี่สีน้ำตาลนะอันนี้มันสีแดงนะครับอันนี้ของของของลูกค้านะครับก็คือเป็นสีแดงนะครับก็จะเอาตัวนี้ไปหุ้มเป็นสีน้ำตาลด้วยเพราะว่าคอนโซลพวกนี้มันเป็นสีน้ำตาลอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นน้ำตาลเข้มนะแล้วก็ มาดูภายในกัน ผมทำแต่เมื่อคืนแล้วแหละนะครับแต่พอดีแบตเตอรี่ของ GoPro มันหมดนะครับ นี่ เป็นยังไง สวยงามไหมนะครับ สวยงามไหม ผมได้ทำเรียบร้อยนะครับคือเมื่อคืนเนี่ยได้ปูเมื่อวานได้ปูพื้นนะครับนี่นี่ปูพื้นไม้นะครับปูพื้นไม้ใหม่หมดเลยนะเดี๋ยวผมเปิดประตูสไลด์ก่อนจะได้สว่างสว่างนะ เนี่ยฮะ ปูพื้นมงพื้นไม้อะไรใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ ขึ้นหลังคานะครับนี่ ขึ้นหลังคาเรียบร้อยแล้วก็เดินไฟนะเดินไฟอันนี้ไฟเดิมของเขาไฟของรถเขานะไอ้ใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็เดินไฟ แคมปิ้งเรานะครับแคมปิ้งนี้จะเป็นของแบตเตอรี่ลิเธียมแยกต่างหากนะครับ ต้นทุนของผมก็คือว่ามีมีลิเธียมสี่ร้อยแอมป์อยู่แล้วนะครับ นี่ เป็นยังไง สวยๆนะครับ ก็ตอนนี้ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดีกว่านะจะคีบไฟสนามแป๊บหนึ่งนะครับอ่าสว่างไหมทีนี้พอดี <laughs> เอาไฟ <coughs> พอดีเอาไฟสนามมาใส่นะครับนี่นี่นี่ นะฮะ ก็ ประมาณนี้นะลำลำโพงสายเดิมของเขาจะมีอยู่สองจุดผมไม่ใส่เลยนะ เพราะว่าผมไม่เอานะครับด้านท้ายนี่ไม่ต้องใช้ลำโพงแล้ว นะก็เดี๋ยวมันจะมีร่องตรงนี้ผมจะใส่ไฟไฟซ่อนนะครับไฟซ่อนวิ่งตรงนี้แล้วก็พวกสายไฟสายฟงสายไฟต่างๆเนี่ยผมจะใส่ตรงนี้หมดตรงนี้ไล่เก็บขอบอีกทีหนึ่งนะครับไล่เก็บขอบอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ดูดีแล้วนะครับทำเองนะทำเอง ตัวนี้ซื้อซื้อไม้แบบนี้ครับนี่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 อยู่ Global House นะครับ มันจะมี ริมอยู่แล้วนะครับมีร่องอยู่แล้วก็เข้าริมเข้าอะไรก็จบนะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะอันนี้ผมตัดออกเห็นไหมเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูนะ เนี่ยครับมันก็จะเข้าริมอย่างนี้เลย เนี่ยเห็นไหมมันเข้าแล้ว เข้าริมต่อแล้วก็ยกได้เลยเห็นไหม ข้อดีของเขาคือมันมันมันสนิทไงครับนี่ มันต่อกันสนิท นะครับมัดหนึ่งสี่ห้าร้อยนะครับห้าร้อยกว่าบาทนะครับห้าร้อยกว่าบาทเอาแบบที่เขาเคลือบมาแล้วก็ดีนะครับเคลือบมาแล้วก็ดีแต่ตัวนี้ผมไม่ได้เอาเคลือบแต่เขาเขากันนะนั่นกันเชื้อรากันอะไรมาแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทาสแลกอีกทีหนึ่งนะตอนนี้ก็เดินตรงเดินสายเดินระบบไฟตัวเนี้ยก็จะเป็นไฟเล็กๆเนี่ยก็จะเป็นไฟ ที่มีรีโมทด้วยนะเปิดปิดรีโมทได้นะครับ สามารถ ทำเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไร เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หรี่หรี่แล้วก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแล้วก็มีกระพริบได้นะฮะ ตัวนี้แต่ว่ามันเป็นสีขาวนะสีขาวเดี๋ยวผมจะเอาสติกเกอร์สีนวลๆใส่แต่ผมสั่งมาผิดทาง Lazada ไม่รู้ว่ากี่ร้อยนะครับแปดร้อย แปดร้อยกว่าบาทหรือพันเศษนี่แหละนะครับ เนาะ ก็เอาแบบดีหน่อยนะเอาแบบดีหน่อยนะพวกนี้เพราะว่ามันอยู่นานมันแกะยากพยายามเอาของยี่ห้อเอาดีๆหน่อยนะครับดีๆหน่อย ตรงนี้ผมก็ไม่เอาออกนะไอ้มันจะมีเดือยเหล็กตรงเนี้ยเห็นไหม คือของเดิมเขาผมจะไม่เอาออกนะครับเดี๋ยวทาสีอะไรเข้าไปมันก็จะดูดีหน่อยเนาะแล้วก็ช่วงระยะห่างของตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ แอร์เดิมของเขาเนี่ยแอร์เดิมอันนี้เดิมโรงงานเลยนะ เนี่ยมันจะมีระยะห่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องหาไม้มาปิดตีไม้ปิดอีกทีหนึ่ง นะแล้วก็ด้านหน้านี่ก็บุเขาบุเรียบร้อยนะ ผมจะไม่ใส่ฉนวนนะครับเพราะว่าพอกระเทิน <laughs> ฉนวนที่ใส่มันก็ไม่ได้กันอะไรนะครับสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับสู้ตัวนี้ไม่ได้ฝนตกฝนตกเดี๋ยวโคตรเงียบเลยนะตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ความร้อนจากที่ผมทดสอบแล้วเนี่ย คือจอดตากแดดมันก็ไม่ได้ร้อนระอุลงมานะครับก็โอเคแล้วนะ นี่นะครับ ไล่เก็บเดี๋ยววันนี้เรามาทำหลายๆอย่างอยู่นะ วันนี้ผมจะมาดูพวกระบบไฟเนี่ยอันนี้สายไฟเล็กๆไฟดาวไลท์ไฟเลี้ยงตอนคืนเวลาพอได้มองเห็นนะตัวนี้ ก็มีมาแล้วแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยวผมเอาให้ดู เอ่อ นี่ มันก็จะมีไฟพวกนี้นะครับมีไฟพวกนี้นี่นี่นี่ วิ่งแล้วก็ไฟเส้นนะครับไฟเส้น มีสะพานไฟมีฟิวให้นะครับนี่ก็เตรียมไว้ตัวนี้ก็พวกปลั๊กต่างๆนะ ปลั๊กชาร์จไฟอะไรต่างๆเนาะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละนะแล้วก็มีพวกหลายๆอย่างอยู่ผมต้องมาวางไว้แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆใส่ไปตอนนี้ไม่มี plan ว่าจะทำยังไงนะแต่ว่าใจอยากทำเป็นสองชั้นอยู่แล้วนะครับก็คือเดี๋ยวชั้นลอยเนี่ยก็คือเตียงต้องอยู่ประมาณนี้ ให้นั่งไม่ติดหัวนะครับนั่งไม่ติดหัวแล้วก็เผื่อลูกไปด้วยก็ได้นอนด้านล่างได้นะครับไว้คงไว้ของไว้อะไรมันก็ได้ใหญ่มันได้สูงหน่อยเพราะว่าข้อดีของคันนี้คือมันหลังคาสูงไงมันได้สองชั้นนะครับทำเตียงเป็นสองชั้นนะก็ประมาณนี้ ห้องน้ำผมไม่ทำแต่ว่าจะทำกั้นเป็นห้องแบบตอนคืนเวลาภรรยาไปด้วยพอพอได้เข้าฉี่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็กั้นพอได้มันเป็นมิดชิดหน่อยประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมไม่เอาระบบน้ำเข้าไปผมจะอาบข้างนอกกันละประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ เอ่อเดินระบบไฟตรงห้องเพดานนะครับดูฮะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ นี่นะครับ ก็อยู่ก็จะประมาณนี้นะประมาณนี้นี่นี่นี่เห็นไหม เอ่อ โดยรวมโอเคนะ
Off when I hear people say I cannot. I get off to the thought
เนี่ยครับมันก็จะมีรีโมทนะครับ รีโมทอยู่สองตัวนะ ก็คือว่าไอตัวใหญ่เนี่ยจะเป็นไฟเส้นวิ่งนะครับไฟเส้นวิ่งก็สามารถทำเป็นแดนเป็นแฟลชเป็นอะไรได้นะครับเป็นรีโมทนะตัวนี้
I keep making sound
นะครับ
Bitch, I'm legend bound, can't stop me now.
นี่ เห็นไหม สีสันสดใสนะครับ เห็นนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับก็ มันปกติก็ซื้อซื้อเป็นเส้นเนี่ยมันก็จะพอเขาเรียกอะไรอ่ะ เออมันก็ราคาเท่ากันนะครับก็เพิ่มอีกประมาณห้าสิบบาทร้อยหนึ่งก็เลยเอาเป็นตัวนี้ไปนะสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับนี่ เปลี่ยนสีได้นะ สีแดงอย่างเงี้ยนะครับแดงทั้งลำ แล้วก็อะไรต่างๆได้แล้วก็ตัวนี้ ตัวไฟดาวไลท์เนี่ยก็สามารถหรี่ได้นะครับหรี่เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็นี่ฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยนะครับ มันกระพริบได้ด้วยนะ เนี่ย เนี่ย <laughs> แม่งมีรีโมทมันเจ๋งจริงๆนะครับ เนี่ย มีดอกมีปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ สารพัดสารเพนะครับเนาะก็เดี๋ยวเอาร้อยเลยนะก็ test ไฟนะตัวนี้ใช้แบตเตอรี่อยู่นะครับแบตเตอรี่ร้อยแอมป์ของรถกระบะนะ โดยรวมถือว่าโอเคนะ ก็ตัวนี้ซื้อมาหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากล่องนะครับห้ากล่องห้ากล่องพอดีนะกล่องนึงมันห้าแผ่นนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนับดูก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าสามหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่สี่กล่องห้ากล่องเหลืออยู่แผ่นหนึ่งนะครับด้านข้างนี้ด้วยแปะข้าง โอเคนะตรงนี้เดี๋ยวหาอะไรมาแปะปิดปิดมันหน่อยมันก็จะโอเคแล้วแหละนะครับโอเคแล้วแหละแล้วก็ตัวพื้นเนี่ย ผมก็ได้ใส่พวกด้านโค้งด้านใส่พวกด้านข้างนะครับนี่ด้านข้าง เดี๋ยวกำลังวัดด้านข้างอยู่ตอนนี้ให้ คูณนะครับช่างคูณช่างคูณ ครับขัดไล่ขอบอยู่ตัดแผงข้างนะครับตัดแผงข้างก็เป็นไม้ไม้อะไรไม้พวกเศษเอานั้นมาอัดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทาสีอยู่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับนี่อย่างเงี้ยตัดไว้แบกเขาอยู่นี่นะครับแบกเขาอยู่นี่นะก็เดี๋ยวแปะข้างไปมันก็จะเป็นรถละนะครับเสร็จแล้วก็โครงการผมผมว่าจะทำเหมือนรถญี่ปุ่นน่ะนะครับมันก็กึ่งสองชั้นเนาะกึ่งสองชั้นก็คือเดี๋ยวผมจะทำชั้นขึ้นลอยหน่อยนะครับสูงขึ้นมาหน่อย นะเอาสักครึ่งครึ่งหน้าต่างเนี่ยก็จะเป็นเตียงละนะครับเป็นเตียงละ ครึ่งหน้าต่างเป็นเตียงนะหรืออาจจะไม่ถึงครึ่งหน้าต่างก็ได้เพราะว่าผมต้องกะดูว่าระหว่างตรงเนี้ยถึงตรงพื้นฟูกเนี่ยไม่ให้หัวมันชนเนาะก็ประมาณนี้เพราะว่าลุกนั่งได้สบายๆนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็สามารถจะนอนได้ก็นอนตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเก๊ะส่วนมากผมจะเอาเป็นโล่งๆเลยนะ เก๊ะก็จะคือ เกมจะอยู่แค่ตรงนี้ไม่เกินเลยซุ้มมานิดหน่อยนะครับเลยซุ้มมานิดหน่อยก็ข้างล่างนอนได้คนหนึ่งนะครับก็เท่ากับสามคนเพราะว่าดูแล้วเนี่ยลูกผมก็เริ่มโตขึ้นแล้วมันก็จะไม่ไปกับผมแล้วนะครับก็จะไปสองตายายส่วนมากนะครับก็จะมีบางทีลูกไปด้วยคนสองคนมันก็นอนได้มันที่มันยาวนะมันยาวแล้วก็สองชั้นนอนข้างบนสามคนได้นอนข้างล่างคนหนึ่งสี่คนอย่างเงี้ยนะก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราเก็บงานไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไปบูตรงข้างหน้าอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเอาตู้เย็นมาวางนะ กั้นทำชักโครกหน่อยนะครับกั้นห้องทำชักโครกหน่อยอาจจะไม่ได้ทำชักโครกด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ามันมัน มันเขาเรียกอะไร เอ่อ เนื้อที่มันจำกัดนะครับเพราะว่าเน้นเน้นคือนอนเพราะว่าเราไปนอนสไตล์อย่างเงี้ยมันมีปลั๊กให้อยู่แล้วนะครับสถานที่เอกชนเนี่ยมีปลั๊กมีห้องน้ำสะอาดสะอ้านดีนะครับเราก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าฝนตกอย่างเงี้ยอาจจะได้มาชิงช่องอะไรอยู่ในห้องนี้นะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับผมก็ฝาข้าง ขึ้นแล้วหนึ่งข้างนะครับ ลองประกบดูนะ จะเป็นยังไง สวปสวปออกเข้าไป กรุ๊ปพอดีไหม แม่ยังกระจับวางนะครับยังกระจับวาง เป๊ะไหมเดี๋ยวดูด้านนี้ก่อน เอาดันเข้าสุดเด้อ ด้านข้างเป็นยังไง ชนพอดีไหมอ่า นิดหน่อยนะครับต้องเอาตรงนี้ขึ้นมา พอดี นี่ติดตรงนี้ติดตรงนี้ติดตรงนี้นะครับเดี๋ยวต้องเอาโค้งมานิดนึงนะครับโค้งลงมาหลบมันหน่อย นะแต่ด้านบนนี่โอเคแล้วเพราะว่าผมตรงนี้ผมจะเอาสูงขึ้นมานะครับให้มันเลยตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไม้เอาไม้มาปิดกั้นนะครับปิดกั้น ไม้มาใส่เป็นฉากกั้นมันก็จะดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นะฮะก็ดูนี่นี่นี่ด้านข้าง สวยงามนะครับสวยงาม จ้าจิงบงนะครับแจ๋วแจ๋วนะครับแจ๋วเดี๋ยวก็เหลือตรงนี้นะครับเหลือตรงนี้ ผมไม่ผมไม่ใส่ฉนวนนะเพราะไม่จำเป็นนะครับ ด้านข้างนี้ไม่จำเป็นเลยเพราะว่าหนึ่งมันมีระบายลมมันมันลมลมมันระบายตรงเนี้ยนะครับแล้วก็น้ำก็จะไหลผ่านได้เวลามันเข้ามันก็จะซึมพวกด้านข้างก็ซึมไปเดี๋ยวลองดูก่อนนะผมจะทดสอบนะที่ผมเอาทำมาทดสอบนะครับถ้ามันโอเคผมก็จะได้แชร์แบ่งปันกันแต่บางหลายท่านชอบทาไปนะมันบางทีมันอมน้ำอมอะไรนะครับน้ำมันจะไหลด้านด้านข้างฮะประมาณนี้นะครับครับผมตอนนี้ก็ แปะด้านโค้งด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอานี้เอาของเดิมเขานะ พวกมุมพวกโค้งเนี้ยผมเน้นของเดิมคือตัดไม้มันไม่สวยอ่ะไม้มันกุลุกลิก็ยังไม่รู้นะครับก็เลยเอาของเดิมก่อน นะแล้วก็ แผงข้างเนี่ยผมตัดสูงขึ้นมาถึงนี่เลยนะถึงนี่เลยนะครับก็อย่างอย่างที่คลิปเอามาเทียบดูเมื่อกี้นะครับก็ เอ่อส่วนประตูสไลด์ผมจะไม่ไปยุ่งกับเขานะครับประตูสไลด์ก็ปล่อยของเขาไปนะแล้วก็เอ่ มี ตรงไหนอีก ไฟ ด้านข้างโอเคไฟนี้โอเคแล้วนะครับก็เดินวายสายวายอะไรเรียบร้อยอ่ะ ด้านข้างนี้ผมจะเอาเป็นสีขาวนะขาวไปก่อนเดินยืนพื้นขาวไปก่อนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะขาวยังไงไปดูกันครับอ่าครับผมนี่นะครับผมก็เอามาพ่นเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ก็จะเป็น ข้างขวาตัวหลังนะครับนี่ข้างขวาตัวหลังแล้วก็ ข้างขวา ตัวหน้านะครับแล้วก็เป็นข้างซ้ายนะครับตัวนี้ข้างซ้ายก็มาพ่นสีขาวนะพ่นสีขาวแล้วก็ลงเงาเรียบร้อยนะครับ เอาเป็นสีขาวก่อนแล้วเราจะตัดอะไรเราค่อยมาตัดใส่อะไรต่างๆค่อยมาเจาะใส่เอานะครับตัวนี้เป็นไม้นะเป็นไม้อัดไม้อัดแล้วก็ผมก็มาโป๊มาแต่งอะไรเสร็จแล้วก็ มาพ่นสีขาวนะครับพ่นสีขาว นี่ก็จะเป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์เลยนะ พ่นสีขาวผมจะไม่ไม่มีผิวเรียบนะครับไม่ไม่แปะผิวเรียบเพราะว่าขี้เกียจตัด <laughs> บอกกันตรงๆขี้เกียจตัดนะครับนะขี้เกียจมาปัดตัดอีกอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็มาแปะแล้วทากาวอะไรเงี้ยผมไม่เอานะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันตัวนั้นเดี๋ยววิ่งเส้นวิ่งอะไรกันกันอย่างนั้นดีกว่าเนาะนี่นี่ประตูคันบีไหนอีกเนี่ยเนี่ยยังสวยๆอยู่เลยนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ นี่ขาวๆส่วน เตียงเนี่ยผมยังสองจิตสองใจอยู่นะครับน่าจะได้สองชั้นหรือชั้นเดียวอาจจะได้ชั้นเดียวนะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยสองชั้นเนี่ยชั้นล่างเนี่ยนอนชันเข่าก็ไม่ค่าค่าผมเน้นคือถ้าชั้นบนเนี่ย ชั้นบนเราเอา คือแบบนอนแล้วลุกขึ้นนั่งได้เนี่ยชั้นล่างจะเตี้ยมากจะต่ำมากนะครับแล้วก็จะใช้ประโยชน์สอยใช้สอยอะไรต่างๆมันไม่ค่อยได้ไม่ค่อย work นะก็เลยต้อง เดี๋ยวลองดิ้นดูอีกทีนึงขึ้นเตียงก่อนขึ้นเตียงก่อนความยาวของเตียงผมก็จะเป็นเมตรแปดสิบนะเมตรแปดสิบพอนะครับ เนี่ยนะก็จะเอาแค่เมตรแปดสิบก็คือถอยจากตัวนี้มาประมาณสิบเซนนะครับสิบเซนแล้วก็เริ่มจากตรงนี้ก็คือทำไมผมต้องเริ่มจากตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงมุมเนี้ยนี่ครับเห็นไหม ขึ้นไปขึ้นไปมันมีมุมโค้งเห็นป่ะมันมีโค้งนะครับมันมีโค้งก็เลยว่าเอาตัวนี้มันจะมันจะมาชนตรงนี้พอดีผมจะเอาบ่าตรงนี้นะครับตรงเนี้ย ค่าค่าค่าเตียงสองชั้นนะ เอาดูตามผมนะค่าเตียงสองชั้นมันจะอยู่ตรงนี้พอดีตรงนี้นะครับชั้นบนชั้นล่างจะนอนพื้นเลยนะชั้นล่างนอนพื้นพื้นผมจะเป็นราบไปเลยนะแล้วก็มีมีชั้นอยู่ด้านข้างนะครับชั้นด้านข้าง แล้วก็ความความยาวเนี่ยก็คือเมตรจากเนี้ย จากริมในนะริมใน กระดาษกาวเนี่ยริมในถึงริมในตรงนู้นนะครับเมตรแปดสิบนะครับเมตรแปดสิบแล้วก็ก็จะเหลือเนื้อที่อยู่ทำเคาน์ตรงเคาน์เตอร์อะไรต่างๆอยู่ตรงนู้นส่วนตรงหลังเบาะที่ว่าเปิดอะไรเนี่ยผมว่าจะทำโล่งไว้แต่ผมจะยื่นตรงนี้ไปไปกินเนื้อที่ตรงนี้แล้วให้เข้าตรงนู้นนะครับเข้าตรงนู้นนะเดี๋ยวไปดูภาพกันดีกว่า ส่วนมากคนจะ จะเอาแค่ตรงนี้นะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้ใช่ไหมมีเคาน์เตอร์บังตรงนี้นะครับแต่ว่าผม ยังไม่รู้ไม่รู้อาจจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้ <laughs> ทำไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวขึ้นเตียงก่อนแล้วอย่างอื่นมันจะดิ้นมาเองนะครับเลยว่าเดี๋ยวขึ้นเตียงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวชั้นเชิญอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นตรงนี้เลย ขึ้นเลยมาเลยแล้วก็ ปิดยาวปิดกั้นมาครึ่งนึงเลยอ่ะให้เดินขึ้นแค่ตรงนี้ให้เดินขึ้นแค่ตรงนี้นะครับขึ้นฝั่งนี้นะ ขึ้นฝั่งนี้ไปแล้วก็ เอ่อเดินเข้าไปนะครับมีเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์จะได้เป็นบางสายตาด้วยนะผมคือมันจะได้บางสายตาด้วยเผื่อภรรยานั่งฉี่นั่งอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะก็ประมาณนี้ประมาณนี้นี่ นี่นะก็เนื้อที่เหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะฮะ เอาตลับเมตรก่อนเนี่ยเนื้อที่เนื้อที่จากเตียงนะจากปลายเตียงมาถึง พื้นเนี่ย จากข้างหน้าเนี่ยก็อยู่ประมาณเมตรเมตรยี่สิบนะเมตรยี่สิบเมตรยี่สิบห้านะครับ ส่วนความกว้างเนี่ยมันเมตรห้าสิบอยู่แล้วนะครับมันเมตรห้าสิบอยู่แล้วนะก็ เมตรยี่สิบนี้ก็โอ้โหได้เยอะเลยนะเดี๋ยวเอาซิงค์สักตัวหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราซิงค์ซิงค์สักตัวหนึ่งใส่ตรงนี้นะใส่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวกั้นกั้นตรงนี้ไว้ฉี่หรือเปล่าอาจจะ กั้นห้องเลยนะผมอาจจะบ้าๆผมกั้นห้องเลยนะ กั้นห้องก็ไว้ไว้ห้องฉี่ห้องอะไรอย่างเงี้ยครับหรืออาจจะไม่ได้กั้นก็ได้นะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ตรงนี้อาจจะรูดม่านใส่ม่านนะครับใส่ม่านบังสายตาไว้เนาะ บังสายตาประมาณนี้นะครับใส่ม่านบังสายตาด้านบน นะแล้วก็ เอ่อส่วนพวกเนี้ย ด้านส่วนพวกเนี้ยยังไม่รู้ว่า จะทำยังไงต่อเพราะว่าจริงๆแล้วต้องเข้าทางนี้แหละเดินเข้าทางนี้แหละตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ออกมาก็มีบาร์อาจจะน้ำอยู่ตรงนี้ก็ได้น้ำอยู่ตรงนี้ก็ได้นะก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมันได้มันดิ้นได้หลายอย่างนะมันดิ้นได้หลายที่เพราะว่าดูดูของญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยบางบางที่เขาก็ไม่มีตรงนี้นะไม่มีเคาน์เตอร์ตรงด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีแค่ตรงนี้นะครับเขาจะมีมาตรงนี้ครึ่งหนึ่ง ยื่นออกมาเลยแล้วบังเลยนะบังสายตาเลย ครับบังสายตาเลยอาจบางท่านก็บางคันก็อาจจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ผมว่าจะเอาบังสายตาเลยมันจะได้มี วางของวางอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแขวนของทำกับคงกับข้าวอะไรก็เปิดตรงนี้ก็มาทำออกมาตรงนี้เลยแล้วเดินก็เดินตรงนี้เลยหยิบใช้ใช้สอยอะไรตรงนี้มันก็จะได้กว้างแล้วก็ งานง่ายต่อการ service ไอตัว เครื่องยนต์ด้วยเพราะว่าตัวนี้มันเรานั่งอยู่บนเครื่องนะครับ toyota หัวจรวดเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะนี่อยู่ มานะครับปกติโซนทางนี้ยังไม่มีใครทำนะอุบลอุบลยังไม่มีใครทำพวกอย่างเงี้ยผมก็เลยอ่ะทดลองทำดูซิว่าหัวจรวดมันจะยากจะง่ายเดี๋ยวเอาเรื่องอยู่นะครับพวก หลังคาสูงเนี่ยมันจะทำยากหน่อยนะครับก็คือมันต้องมาปมมาปิดก็ไม่ยากเกินความสามารถนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะลองดูว่ามันจะจบอยู่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมต้องลองทำดูว่าเข้าตรงเข้าตาลูกค้าไหมเข้าตาก็รถสี่ห้าคันสิบกว่าคันเนี่ยรถตู้เนี่ย อาจจะได้ทำนะครับอาจจะได้ทำก็เป็นงานทีเดียวจบไปเลยเนาะทำทีเดียวให้มันจบไปเลยก็ว่ากันไปนะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะแต่ว่าเตียงเนี่ยผมจะเอาแปลกแหวกแนวเขาอยู่แล้วผมจะเอาเป็นสไตล์ของผมนะครับเป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นเลยนะแล้วก็มันจะได้วางของตรงกลางเนี่ยทำไมผมเอาเตียงสองชั้นแล้วก็ ช่องล่างเนี่ย กั้นข้างกว้างหน่อยเพราะว่าหนึ่งผมขายเต็นท์หลังคาด้วยนะคันนี้ผมต้องขนของด้วยเนาะของยงของยาวอะไรเงี้ยเราเราตรงกลางเนี่ยมันจะโล่งเลยนะ เวลาเราพับเก็บอะไรเงี้ยเก็บสไลด์สไลด์ถาดตรงกลางตรงกลางก็จะโล่งไปเลยคิดตามผมเนาะโล่งแล้วก็สูงสามารถเสียบเต็นท์เข้าไปได้นะครับเต็นท์หลังคารถเนี่ยเวลาไปขนขนส่งส่งเขาไม่ส่งที่บ้านนะไม่ส่งมาที่อู่นะครับก็ต้องไปเอาที่ขนส่งณจังหวัดนั้นๆแล้วก็เสียบแล้วก็ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ก็คือตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ยเหลืออยู่ประมาณผมกะจะว่าจะให้เหลือประมาณแปดสิบหรือหนึ่งเมตรนึงอ่ะเมตรหนึ่งแล้วก็ยาวไปเลยยาวไปเลยนะครับ สามารถทะลุได้ทะลุได้ส่วนของเขิงก็ไว้ด้านข้างมันไม่ได้เยอะนะครับปกติเราก็ใส่แต่แค่ลังมีกล่องมีลังอะไรในในกล่องพวกเนี้ยกล่องผมก็ เป็นกล่องตัวนี้จบนะครับอยู่ในนี้ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดจบเลยนะไม่ต้องไปใช้อะไรอย่างอื่นนะครับก็สไลด์ขึ้นไป กองมาไว้ในรถอาจจะเสียบเข้าตรงนี้ก็ได้นะ เวลาเราไปแคมปิ้งเนาะเสียบเข้าตรงนี้มันก็พอดีใช่ไหม ของเขิมก็วางได้ตรงข้างนี่ก็เป็นพวก power bank เออของอะไรต่างๆพวก control เราก็จะไว้ตรงส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวพวก control ไฟฟ้าเนี่ยผมจะไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่า เอ่อเน้นคือเสียบปลั๊กเอาเลยนะครับเสียบปลั๊กกับพวกนี้มันไฟไฟสองอย่างเนี่ยมันไม่มีอะไรเยอะไฟตัวนี้มันก็แค่ใช้ไฟแบตเตอรี่แค่นี้มันก็ได้ทั้งคืนแล้วนะสองคืนสามคืนแล้วนะ ไฟแค่นี้แบตเตอรี่ลูกหนึ่งจบเลยนะครับก็ถอดยกไปชาร์จหรือเอ่อใส่กับลิเธียมก็ได้ลิเธียมก็ได้ลิเธียมผมก็มีอินเวอร์เตอร์แยกต่างหากอยู่แล้วไงครับก็ยกเข้ายกออกได้นะครับก็เสียบใส่แอร์ใส่อะไรก็เสียบเข้าไปนะครับแอร์ก็จะเป็นแอร์เคลื่อนที่นะผมไม่เอานี่แล้วเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวปลั๊กถ้าเป็นระบบไฟบ้านระบบไฟบ้านผมก็เดินปลั๊กพ่วงไปแล้วก็ปิดประตูทับเอาสายไฟสายไฟมันไม่ยากมันไม่ยากอย่าไปคิดให้มันยากไปฝังไปเฝิงมันวุ่นวายนะเพราะว่าดูแล้วผมไม่อยากจอดรถนะครับไม่อยากจอดรถเพราะว่าเราก็ทำขายรถด้วยขายรถด้วยเนาะก็ทำให้มันพอดีดูงามอะไรเงี้ยส่วนไฟที่มันเป็นสิบสองโวลต์ก็ส่วนมากก็ส่องสว่างก็มีแค่นี้มันไม่มีอะไรเยอะแยะแล้วนะครับไม่มีอะไรเกินนี้แล้วนะครับเกินนี้แล้วส่วนชาร์จโทรศัพท์ก็อยู่ใน power bank ไอในในไอ้ลิเธียมลิเธียมของผมมันมีสี่ร้อยแอมป์ใช่ไหมผมก็มีอินเวอร์เตอร์มีอะไรก็เดี๋ยวเดินปลั๊กลอยไว้ก็ เสียบเข้าไปนะครับถ้าไม่มีที่ที่เราไปพักแรมเนี่ยมันไม่มีปลั๊กไฟให้เสียบเราก็ใช้ใช้ลิเธียมไปส่วนที่มันมี มี ปลั๊กนะครับเราก็เดินสายไฟพ่วงเข้าไปสักสี่ผมว่าจะทำไว้สักสี่สิบเมตรนะ สี่สิบเมตรเอายาวๆไปเลยนะครับอาจจะยี่สิบสองต่ออะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ายาวมากเดี๋ยวมันพันกันเนาะ ก็ประมาณนี้ของเขอมันไม่เยอะอยู่แล้วเสียบซ้ายเสียบขวาอะไรชั้นเชิญอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวขึ้นเตียงดูอีกทีนึงอาจจะเป็นเตียงชั้นเดียวก็ได้ หรือ อาจจะเป็นสองชั้นก็ได้ก็ไม่ว่าก็ไม่รู้นะครับยังไม่รู้เพราะว่าข้างบนนี้ผมจะไว้โล่งผมจะไม่ได้ทำอะไรนะเดี๋ยวอาจจะตรงนี้อาจจะทำเป็นชั้นแต่ตรงเนี้ยผมทำชั้นไม่ได้นะครับบางท่านบอกทำไมไม่ทำชั้นลอยชั้นอะไรผมทำไม่ได้บอกตรงๆนะครับเพราะว่าเพราะว่า เผมต้องขนเต็นท์ไงเต็นท์มันเม็ดเม็ดยี่สิบอะ เม็ดยี่สิบมันก็พอดีเลยนะครับเม็ดยี่สิบเม็ดสี่สิบประมาณนี้เม็ดสี่สิบนะครับนี่ เม็ดสี่สิบ มันก็จะพอดีเต็นท์เลยนะครับ นะ เขาใส่เข้าไปก็เขาใส่ตรงเนี้ยมันก็ใส่ไม่ได้ละนะครับมันก็จะใส่เต็นท์เสียบเต็นท์ไม่ได้เต็นท์หลังคาเนาะไปขนเต็นท์หลังคามาส่งลูกค้าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะมีบาร์ตรงนี้นะครับ เป็นชั้นลอยชั้นลอยขึ้นมาเป็นบาร์ตรงนี้นะครับเวลาเรา นั่งหย่อนขาแล้วก็กินข้าวอะไรอยู่ข้างบนตรงนี้นะก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน นะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ EP สอง นะครับ กับ toyota หัวจรวดนั่นเองนะครับหัวจรวดคันนี้ก็ขายอยู่นะถ้าผมทำนี้เสร็จก็ยังไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังคำนวณอยู่น่าจะอยู่ สามแสนกว่าอยู่นะครับรวมรถคันนี้คันนี้เป็นเครื่อง เค แซด สามพัน เทอร์โบนะครับแล้วก็ทำปงทำปั๊มเรียบร้อยนะครับเอ่อเฉลี่ยแล้วเนี่ยอัตราการกินน้ำมันนะครับ safe safe เลยนะตอนนี้ผมผมจูนปั๊มให้มันประหยัดขึ้นอาจจะอืดหน่อยแต่ว่าเกียร์ห้าเกียร์เกียร์สี่เกียร์ห้านี่ไหลปลายดีนะครับเหยียบมาเหยียบมาอยู่แล้วนะครับก็ได้อยู่ประมาณแปดโลเก้าโลลิตรนะครับก็ถือว่าโอเคนะโอเคนะ สำหรับ body ขนาดนี้นะครับเครื่องเครื่อง สามพัน มันก็ถือว่ากินอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็กินแต่มันวิ่งไงมันวิ่งนะครับประมาณเก้านะครับประมาณเก้าโลลิตรนะ ก็ คร่าวๆนะคร่าวๆคันนี้ สามแสนกว่าแน่นอนนะครับ สามแสนกว่าแน่นอนยังไม่ได้ทำขับสี่นะถ้าทำขับสี่ก็อยู่ประมาณ ห้าแสนนะครับ ห้าแสน เพราะว่ารถขับสี่หลังคาเตี้ยเนี่ย เดิมๆเขาก็อยู่ประมาณ สี่แสนกันละนะครับตอนนี้ผมก็ตัวนี้เป็น super custom แท้ coil spring อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะ นี่ คร่าวๆทำภายในก็ตอนนี้ลงทุนไปก็ เท่าไหร่ละ นะหลายท่านอยากถามใช่ไหมสงสัยใช่ไหมว่ามันกี่บาทละนะครับก็ไม้แผ่นละ ห้าร้อยกว่าบาทพันพันสองไป สองแผ่นไม้พื้นนะครับไม้พื้นสองแผ่นอันนี้อ่าสองพันกว่าบาทสองพันก็เท่าไหร่ละนะครับเอ่อพันกว่าสามพันสี่พัน นะครับค่าแรง นะน็อตเนิร์ด ก็ประมาณสองสามร้อยนะครับสองสามร้อยก็มีน็อตมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม้ด้านข้างอีก ก็พันก็ประหกเจ็ดพันแปดพันแล้วนะ แปดพันแล้วนะยังไม่รวมปูไม่รวมอะไรนะครับแล้วก็สลงสแลกยังไม่ได้รวมแล้วก็น่าจะจบอยู่ประมาณห้าหกหมื่นอยู่นะ ห้าหกหมื่นอยู่นะครับสำหรับงานไม้ที่อ้อมต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเหลือเหลือเตียงอีกผมยังไม่รู้ว่าจะหมดไม้กี่แผ่นนะครับยังไม่ได้คำนวณต้องขออภัยด้วยนะตอนนี้น่าจะหมดหลายหมื่นอยู่นะครับเป็นหมื่นอยู่สองหมื่นได้สามหมื่นได้ประมาณนี้นะครับเฉพาะค่าของนะครับยังไม่รวมค่าแรงบางท่านบอกว่าทำไมเอาแพงจังเลยอย่าลืมว่าค่าแรงด้วยนะครับมีค่าแรงมีกาวมีอะไรต่างๆพวก accessory ต่างๆที่มันไม่ใช่เกี่ยวกับไม้เราไปคำนวณเรื่องไม้อย่างเดียวว่าไม้กี่แผ่นกี่แผ่นกี่แผ่นราคามันเท่านี้ทำไมเขาเอาแพงจังเลยอย่าลืมว่าค่าออกแบบเขาค่าดีไซน์เขางานมันไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะครับดูเหมือนง่ายนะหลายท่านบอกว่าทำง่ายนะ <laughs> แต่ผมบอกว่าทำยากบอกตรงนะครับแต่เข้าใจรักก็ไม่ได้ยากเกินเกินเอื้อมนะครับเกินความสามารถนะก็ทำมันก็ทำได้นะทำได้นะครับ จำได้มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถนะครับ แต่ก็ทำได้นะ บางทีเนี่ยมันมันจะมายากตรงข้อต่ออย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ เอาง่ายนี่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 พวกที่มันเหลือมันเหลือเราจะปิดยังไงเนี่ยเนี่ยมันเหลือช่องเนี่ย ช่องผมตรงเนี้ยผมกำลังงงงงกงกงอยู่ อาจจะไล่ลงมาไล่ลงมาแล้วก็ปิดตรงนี้นะครับ มันก็จะเหลือว่าแวมหน่อยอย่างเงี้ยพวกอย่างเงี้ยมันก็ดูดูเผินๆมันสวยนะ แต่ว่าถ้าดูแบบจ้องจ้องอะไรอย่างมันไม่สวยนะบอกกันตรงๆนะครับ เนี่ย ก็เห็นไหมมันก็ยังมีกระจุกกระจิกอยู่ด้านหน้าผมก็ยังไม่ได้ทำเลย ยังไม่ได้ปิดเลย เพราะด้านหน้าเนี่ยมันเป็นราคาสูงผมไม่อยากให้เสียหน้าที่ ผมว่าจะทำชั้นไว้สักครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำกั้นนิดนึงนะครับ พอให้มัน ของมันไม่กระเด็นลงมานะครับ ก็อาจจะประมาณนี้ก็แล้วกันอาจจะเป็นตะข่าย กั้นไว้กั้นประตูไว้กันตกกันอะไรนะครับทำไว้ครึ่งหนึ่งพอได้ไว้ของไว้กระเป๋าไว้อะไรอย่างเงี้ยได้นะก็ยังโอเค นะแต่พวกนี้ก็โอเคแล้วนะ ไฟก็หลบให้เรียบร้อยนะครับ หลบไฟก็เป็นไฟดาวไลท์วิ่ง แล้วก็มีไฟสามหลอดตัวนี้ นะก็โอเคแล้วก็ถือว่าสว่างหรอกสำหรับตอนคืน ไม่มีปัญหาถ้าใดมี ไอดงไอเดียอะไร <laughs> นะก็ส่งมาให้ผมดูได้นะครับ มาแชร์กันได้นะครับ พิมพ์บอกกันนะว่าต้องทำนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ระบบไฟผมจะไม่ไปยุ่ง ไม่เจาะไม่เสริมอะไร ผมจะปิดให้หมดแล้วค่อยมาทำข้างนอกเอานะครับ เป็นปลั๊กพ่วงปลั๊กอะไรลอยเอาไม่อยากยุ่งวุ่นวายสวิตช์ไฟก็เอาไว้แค่สองสามสองสามตัวพอนะครับปั๊มนมปั๊มน้ำผมอาบข้างนอกนะครับอาบข้างนอกให้อาบข้างนอกไม่อยากวุ่นวายข้างใน เพราะว่า หนึ่งมันมีความชื้นนะครับ ความชื้นสอง มันเจาะแล้วมัน นู่นนี่นั่นนะครับ เสียดายรถนะครับ เสียดายรถนะก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ดูดิ ระบบไฟมันเยอะจริงๆเลย Super Custom เห็นไหมจักอะไรจักกล่องอะไรเต็มอยู่เนี่ยด้านนี้เหมือนกันนะอันนี้ปิดไว้เฉยๆนะตอนแรกเต็มเลยเนี่ยนี่ก็เต็มเลยนะเยอะเยอะเยอะนะครับ Super Custom เนี่ยเยอะ ชุด control heater เขาก็อยู่ตรงกลางเนี่ยผมก็ไม่เอาก็ถอดออกนะครับถอดออกก็ประมาณนี้นะประมาณนี้อ่ะยาวไปเรื่อยๆแล้วครับสำหรับ ep สองนะครับคร่าวๆคร่าวๆ Super Custom คันนี้กำลังขึ้นภายในนะครับหัดทำนะฝึกทำปกติส่งร้านเขาทำนะครับแล้วก็บางทีส่วนมากผมจะให้ลูกค้าไปทำเองนะครับผมก็จะอ้อมแอมแปะข้างอะไรอย่างเงี้ยให้นะครับถ้าอะไรง่ายๆผมจะทำให้อย่างอย่างข้างๆเนี้ยเห็นไหมอย่างตัวเนี้ยผมทำให้ไอ้ถ้าลูกค้าอยากให้ใส่ให้ผมก็ใส่ให้ได้นะครับเพราะมันไม่ยากตัดไม้แต่อะไรใส่แปะแปะแปะก็จบแต่หลังคาเนี่ยครับเป็นหลังคาสูงคิดหนักอยู่ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยแต่ถ้าหลังคาสูงเนี่ย ถ้ามันเป็นแอร์ตัวเนี้ยมันไม่มีปัญหานะครับไม่เสียเวลาในการย้ายนะเป็นไมโครบัสก็คือเป็นแอร์ช่องแต่ถ้าบางบางท่านเป็นราวอย่างเงี้ยต้องเอาราวออกแล้วก็ไปทำช่องเจาะอย่างเงี้ยแล้วทำเหมือนตัวเนี้ย มันถึงจะอ้อมได้นะครับอ้อมได้แต่หลังคาพวกนั้นไม่ต้องไปทำเขาหรอกเราอ้อมข้างก็จบแล้วนะครับเน้นง่ายๆนะครับเราไม่ต้องไปโชว์ใครเน้นใช้งานได้จริงนะครับใช้งานได้จริงก็ประมาณนี้นะอ่ะ ep สองจบไปแล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย